ลึกประมาณสักหกเมตร
ผู้ป้องกันกับ ครับขออีกทีครับ
แล้วตัวเล็ก
อ่าอ่านี่ตัวเล็กอ่า น้องสวมเอาคนละตัวแต่สวมเสื้อสีเหลือง
แห่งเนี่ยส่งผลต่อกิจการที่เป็นเครือข่ายของในเอคโค่ไหมครับ
คือตอนนี้บริษัทแม่เราอยุธยาเนี่ยถูกน้ำท่วมอยู่ครับ ก็เรายังผลิตได้อยู่แต่รอวัตถุดิบอย่างเดียว
แต่พิจิตรผลิตได้
ยังผลิตได้อยู่ครับแต่รอวัตถุดิบอย่างเดียวครับ
แล้วพวกที่อยู่ที่อยุธยาจะมา
ก็มีส่วนหนึ่งจะมาสมทบกับที่นี่
คาดว่าจะมาเยอะไหมครับ
ก็ประมาณสักสองสามร้อยคน
อย่างนี้ต้องชะลอการรับคนงานที่เคยประกาศอยู่ไหมคะ
เรายังรับอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้เรายังรับพนักงานเราอยู่ครับ
ที่พิจิตรก็ยังรับ
ยังรับอยู่ตอนนี้ที่ training เราก็ยัง train
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนจากโรจนะจากนวนครจะขอมาสมัครที่นี่จะได้ไหมครับ
ตอนนี้เรามีคนของเราเยอะอยู่แล้วครับก็คือคนที่การเรามี สามพัน คนส่วนในเย็บจักรนี่ก็พันกว่าคน นั้นพันกว่าคนเนี่ยเราเรารับได้แค่ประมาณสามร้อยกว่าคน
มีบางส่วนอยากกลับภูมิลำเนา
ครับครับ
ลงที่เดิม ลงที่เดิมอ่ะบัง
พ่อหมีซูเปอร์แมน
เนี่ยแม้แต่บันดันขึ้นอกใช่ไหมสายลังยัง ยังไม่
ถ้าถ้าล้างเอวจะดีนะ
ใช่
มัดมัดตรงเอวใช่ไหม
เออ สภาพเวลาลงไปแล้วเสื้อชูชีพตรงนี้ช่วยได้ไหม
ได้
อ่าพูดดังๆมันช่วยได้ไหมฮะเนี่ย
ได้ครับ
ช่วยได้ครับ
มันรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นครับ
ลอยไหม เออลอยมันมันดันติดอกไหมฮะเนี่ย
ไม่ติด แต่ถ้าข้างเป็นข้างหลังถ้าแบบพวกหงายหน้าอย่างเงี้ย ข้างหลังก็จะดันโฟมข้างหลังก็จะดันขึ้น
อืม อืม ตัวพี่น้ำหนักเท่าไหร่
เกือบร้อยครับ
อืมเกือบร้อยพี่เพี่นะ
หกสิบแปดครับ
เออก็ได้สบายๆนะ
สบายสบายครับ
อืม อ่ะโอเค